สวัสดีครับพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างศิษฐ์ลำเพลิน Official นะครับ เรียบร้อยแล้วครับสำหรับ แอล อี ดี เฮาครับ
เดินดึง ปักปักดึง
เอา เอา เออเอายืนแงนแงนหน้าให้น้ำแงนหน้าเบิ่งน้ำเออแงนหน้ามาเออ
แตกก็ไม่เยอะอีกแล้ว
<laughs> อ่ะใส่นั่นนึงใส่สองเส้นเลยเลยสองเส้นเออ เอออ่ะยกทั้งขวาขึ้นหาเส้น <laughs> เอาขวาขึ้นนั่งขวาขึ้นหาเส้น ทั้งซ้ายลงสามเส้น
ที่จะรับเมียป้า
<laughs> เดี๋ยวเรารามไปว่างหลัง นะครับค่ำคืนนี้นะครับ คืนสุดท้องน้องสุดท้ายนะครับกทมนะครับ อีกหนึ่งคืน
รวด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 
วันนี้เราอยู่ที่ตลาดฉลองกรุงนะครับ ตลาดฉลองกรุงข้างปั๊มคาเทคนะครับ
ต้องมัน
เออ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 
แก้ออกแม่
เออ
สาวแก่งตาบันป่ะ สาวเขานอนเนี่ย
เออนั่นผ่านผ่านหัวลงไป
ห้าเกี่ยงนะมันอยู่หัน
ปลูกข้างล่างเลยนะ
ลงไปลงไปแก่
เนี่ยหนึ่งเขาจะได้เขาผูกให้ด้วยเนี่ยเนี่ยหนึ่งเนี่ยเส้นหนึ่ง โอ้ถึงเขาเจ๊งเนี่ยเนาะไอ้ที่บางไงนี่เซ็นค่าเดียวแล้วเนาะอันว่า ตบมือให้เจ้าของกันเลย
เข้าเรื่องแล้ว
ต้องไปใส่มามาหันไปใส่มา
ไปอยู่บ้าน
หาของวะ
ไปอยู่บ้านลูกสาว
โอ้
รวด รวด รวดลงมา
อ้าวทำอะไรทำไมไม่ไปขึ้นไปสองคนข้างบนอ่ะ อะ ทำไมไม่ขึ้นข้างบนสองคนอ่ะไม่อยู่ข้างล่างเยอะจัง
นักแสดง
ทำไมไม่ไปสองคนข้างบนอ่ะทำไมอยู่คนเดียว ไปสำรวจน่ากินห้องกล้วย สำรวจกล้วยมาจากสองเมตรเขาตำใส่บักจัน เหลือแค่คานหน้านะครับสำหรับ แอล อี ดี
นี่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 ผมไม่ประโยชน์ไม่ได้ยังไง ยังวะ
ไม่วัด ยืนถ่าย
เฮ้ยรอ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 ไปที่ขึ้นไปที่ล่ะ ขึ้นไปใส่เลยแต่เป็นง่อยเพิ่งใส่ร้อยก่อนไม่ได้หรอ
โอ้ทำมาตั้งนานตั้งนานยังจำไม่ได้เลย
รอครับพี่น้อง
ยิ้มดิ กัดฟันแลบลิ้น กัดฟันแลบลิ้นเลยกัดฟันแลบลิ้นทำไง
รอมันกัดที่ดินเจ้าของ
กัดฟันแลบลิ้นกัดฟันอย่างเงี้ย เออ <laughs> ทำไมดิกัดฟันแลบลิ้นทำไงนะ เออไอ้ไปได้ไอ้ไอ้ไปมาสั่งให้เดี๋ยวไอ้ออกเปิดอ่าให้เดี๋ยวไอ้อะ
บอกอยู่
บอกว่างเลย
ปิดวงแล้วสิมาอยู่
เนาะ โอ้ สั่งล่าเลยไอ้ไปกรีดยางก่อนถ่ายเลยเดี๋ยวไอ้ อืม ไอ้ไส้ไอ้ไส้ไปเจ้าของสแกสวนทุเรียนดิสแกน้อง
เนี่ยสวนยางนะ
เออสวนยางสวนทุเรียนอ๋อสวัสดีครับ ยิ้มหัวเหล็ก สำเร็จวิชาหัวเหล็กแล้วครับเนี่ย
ฟังนี่ฟังนี่เนี่ยนะ
จากเส้าหลินนะ
สามเลี้ยงทึ่ง
เออ
เออ ตกมากคำว่าถึกพัดตัวเนี่ยเรียบร้อยเลย ได้เป็นสังไปยิ้มเลย
อันนี้ก็
คำว่าคาดคำว่าตามพัดอ่ะว่านอ่ะ
อ่า
ได้เป็นสังเลย
โอ้ไหนวิชาหัวเหล็กอ่ะ โอ้ล่างแพ้เคลียร์ไปตั้งมือมาเนี่ย แล้วเล่นปะ
ไปล่างอยู่มันจะลงมาเสียแล้วไปล่างอยู่
เด้อ
แล้วก็พูดละเรากลับบ้านหมดละ
กลับบ้านหมดแล้ว
ผู้ใดมาน่ะเอฟซีป่ะ ผู้สาวมาหาป่ะมือผู้สาวอ่ะ
บุ้มอ่ะ
ฮะ ผู้สาวมาหาป่ะ
เมียมาหาว่าเมียเข้าคุยกันแล้ว
โอ้ยว่าธรรมดาเลย
ทำไม นึกว่าน้องบุ๋มสิมาหา
บุญทางไหนอีก
ฮะ น้องบุ๋มชี้ตาเลย
หืม
หอมจูบกันยุ่มิกัน
โอ้ยว่าใจละใช่เป็นดำเจ๊ ฮะผู้สาวเจ๊ ที่สะเกตบ่ โอ้ซื้อซื้อว่าบุ๋มบ่
เกียรติทั้งเบิดแล้ว
ฮะ
เกียรติทั้งเบิดแล้ว
โอ้ยที่เอาทั้งหมดนี่แถวว่าหลายคนมาทั้งหมดนี่ จะคนทั้งหมดน่ะ
ว่าศรีสะเกษน่ะสาม
โอ้เฉพาะศรีสะเกษสามหมองอื่นอีกเด้อ
บ่นับเลย
อยู่อำเภอเดียวกันนะสอง
บ้า
แก้วไหนจ่อ
วัดวัดวัดมาคนน่ะแข่งไปบูซ่าเร็วเร็ว น้ำปลาดิ
ว่านั่นสอง
เอ
ว้าว
อสมพรสอง
สมพรสองธรรมดาวะเนาะ ปาดโทษ
คู่ขันบ่คู่ขันบ่คู่นึงอ่ะ
ขอบคุณครับพี่น้องขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการรับชม ชมแล้วกดไลค์กดแชร์ครับอย่าลืมมาให้กำลังใจครับเบอร์แรงครับขางป้ากล้วยครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้านี่ครับป้ากล้วยนะครับ